สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับสำหรับหลาย ๆ คนการเทรด Option หรือ Option Trading เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเอ่อค่อนข้างใหม่นะครับ เป็นเครื่องมือทางการเงินยุคใหม่ ถ้าเทียบกับการซื้อขายหุ้นแบบที่เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยแนวคิดพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังสัญญา Option เนี่ยมีมานานมาก นานมาก ๆ เลยนะครับ อาจจะย้อนไปได้ถึงยุคกรีกโบราณเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองติดตามเส้นทางวิวัฒนาการของ Option กันนะคะ จากแนวคิดง่ายๆ สมัยโบราณเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนนู้นเลย จนมาถึงตลาดการเงินระดับโลกที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนอย่างในปัจจุบันนี้
ครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่า จากแค่สัญญาปากเปล่าเรื่องสิทธิ์ในการเช่าเครื่องหีบมะกอกเนี่ย มันกลายมาเป็นสัญญามาตรฐานที่มีการซื้อขายกันอย่างเป็นระบบ มีการกำกับดูแล แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากๆผ่านระบบออนไลน์อย่างทุกวันนี้ได้ยังไง
โอ้โห ฟังดูเป็นการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็น่าทึ่งมากๆครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยประวัติศาสตร์กันเลยดีกว่า จากเรื่องเล่าของนักปราชญ์กรีก สู่ยุคดิจิทัลที่เราอยู่กัน เอาละครับ มาเริ่มขุดคุยเรื่องนี้กัน ถ้าจะย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นที่เก่าแก่ที่สุดเลย ที่มีการบันทึกไว้นะครับ เราต้องไปดูในหนังสือ Politics ของอริสโตเติล
อ๋อ ค่ะ
นักปราชญ์ชื่อดังชาวกรีก ท่านเล่าถึงเทลีสแห่งมิเลทัส ซึ่งก็เป็นนักปราชญ์แล้วก็นักคณิตศาสตร์อีกท่าน ที่ใช้ความรู้ด้านดาราศาสตร์ มาทำนายสภาพอากาศ แล้วก็คาดการณ์ว่าปีนั้นเนี่ยผลผลิตมะกอกจะออกมาดีมาก
ถูกต้องค่ะ เทลิสเองก็เอ่ออยากจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเชิงลึกที่เขามีอยู่แล้ว เขามองขาดเลยว่าพอผลผลิตมะกอกดีเนี่ย ความต้องการใช้เครื่องหีบมะกอกก็จะพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยแน่ๆ
ๆ ครับ
แต่ปัญหาคือเทลิสไม่ได้มีเงินทุนมากมายพอที่จะไปแบบกว้านซื้อเครื่องหีบมะกอกทั้งหมดมาเก็งกำไรได้นะคะ
อ้าว แล้วอย่างนี้เขาทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อรู้ว่าจะทำกำไรได้แต่ไม่มีทุน
เทอลิสแก้ปัญหานี้ได้แบบฉลาดมากค่ะ เขาใช้วิธีไปเจรจากับเจ้าของเครื่องหีบมะกอกหลาย ๆ รายเลย แล้วก็จ่ายเงินจำนวนไม่มากนักให้กับแต่ละรายเพื่อจองสิทธิ์
จองสิทธิ์
ค่ะ หรือซื้อสิทธิ์ในการที่จะได้ใช้เครื่องหีบเหล่านั้นในราคาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้า
อ๋อ
พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวมะกอกจริง ๆ ซึ่งผลผลิตก็ออกมาดีเยี่ยมตามที่เทอลิสคาดการไว้เป๊ะ ๆ เลยนะคะ ความต้องการเครื่องหีบก็สูงมากจริง ๆ ทีนี้เทอลิสก็เลยนำเอาสิทธิ์ที่เขาซื้อจองไว้นั่นแหละค่ะ ไปขายต่อ
ไปขายต่อ
ใช่ค่ะ ไปขายต่อให้กับคนที่ต้องการใช้เครื่องหีบมะกอกจริง ๆ ในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิม เขาก็ทำกำไรไปได้มากโขเลยทีเดียว จากเงินลงทุนเริ่มต้นแค่เล็กน้อยเอง
โอ้ นี่มันคอนเซปต์เดียวกับ call option ชัดๆ เลยนี่ครับ คือจ่ายเงินค่าธรรมเนียมหรือพรีเมียม เพื่อซื้อสิทธิ์ที่จะซื้อหรือใช้สินทรัพย์อ้างอิง
ใช่ค่ะ
ในที่นี้คือเครื่องหีบมะกอก ในราคาที่ตกลงกันไว้ หรือ strike price ภายในเวลาที่กำหนด แต่ไม่ได้มีภาระผูกพันว่าจะต้องใช้สิทธิ์นั้นก็ได้ ถ้าสถานการณ์มันไม่เป็นไปตามคาด
ใช่แล้วค่ะ แม้ว่าในยุคนั้นจะยังไม่มีคำว่า option ใช้เรียกกันอย่างเป็นทางการเลยนะคะ แต่หลักการพื้นฐานนี่คือ call option เป๊ะๆเลย สินทรัพย์อ้างอิงตอนนั้นคือสิทธิ์การใช้เครื่องหีบมะกอก
ครับ
แต่หลักการเดียวกันนี้ก็ถูกนำมาปรับใช้กับสินทรัพย์ทางการเงินอย่างหุ้นหรือสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ในปัจจุบัน สิ่งที่น่าทึ่งมากๆตรงนี้คือ แนวคิดพื้นฐานเรื่องการซื้อสิทธิ์ล่วงหน้าแบบนี้เนี่ย มันมีมานานกว่า สองพัน ปีแล้วนะคะ
โห นานมากจริง ๆ ครับ ถัดมาอีกไกลเลยนะครับ คราวนี้มาถึงช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีอีกเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดคล้ายๆ option นั่นคือยุค Tulip Mania
อ๋อ ยุคคลั่งทิวลิป
ใช่ครับ ยุคคลั่งทิวลิปในประเทศฮอลแลนด์ ตอนนั้นดอกทิวลิปสวยๆ นี่กลายเป็นของที่ต้องมี เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง สถานะทางสังคม
ค่ะค่ะ
ทำให้ความต้องการหัวทิวลิปเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียว
ในยุคนั้นจริง ๆ แล้วเริ่มมีการใช้สัญญาที่คล้ายๆ call แล้วก็ put option กันแล้วนะคะ ในตลาดซื้อขายสินค้าต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging มากกว่า
hedging
ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เกษตรกรผู้ปลูกทิวลิป อาจจะซื้อสัญญา put option เพื่อประกันราคาขายขั้นต่ำไว้ เผื่อว่าราคาหัวทิวลิปในตลาดเกิดตกต่ำลง
ครับ
ในทางกลับกันพ่อค้าคนกลางหรือผู้ค้าส่ง อาจจะซื้อสัญญา call option เพื่อล็อกราคาซื้อไว้ ถ้ากลัวว่าราคาหัวทิวลิปจะพุ่งสูงขึ้นไปอีก แต่ต้องเน้นย้ำนิดนึงนะคะว่าสัญญาทั้งหมดนี้ยังไม่มีความเป็นมาตรฐานเหมือนในปัจจุบันเลย
อืม
เป็นการตกลงกันเฉพาะคู่สัญญา แล้วก็ตลาดยังเป็นแบบไม่เป็นทางการอย่างสิ้นเชิง ขาดการกำกับดูแลใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เห็นว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลย ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจจริง ๆ ทำไมจากแค่การป้องกันความเสี่ยง มันถึงกลายเป็นความคลั่งไปได้ล่ะครับ
ก็พอความต้องการหัวทิวลิปมันสูงมากๆ ราคาในตลาดก็พุ่งทะยานแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะทำให้มูลค่าของสัญญาออปชันเหล่านี้มันก็สูงตามไปด้วย ทีนี้จากเดิมที่ใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงเฉยๆ มันก็เกิดเป็นตลาดรองขึ้นมาค่ะ
ตลาดรอง
ใช่ค่ะ ที่ใครๆก็สามารถเข้ามาซื้อขายสัญญาเหล่านี้ เพื่อเก็งกำไรจากความผันผวนของราคาหัวทิวลิปได้ โดยที่ไม่ต้องมีหัวทิวลิปจริง ๆ อยู่ในมือด้วยซ้ำนะคะ
อ๋อ
ผู้คนจำนวนมากในฮอลแลนด์ตอนนั้น ตั้งแต่ขุนนาง พ่อค้าไปจนถึงชาวบ้านธรรมดาเลย ต่างก็กระโจนเข้ามาลงทุนในสัญญาทิวลิปเหล่านี้ หวังว่าจะรวยทางลัดกัน บางคนถึงกับเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาลง
โห
หรือหนักกว่านั้นคือเอากิจการหรือบ้านไปจำนองเพื่อกู้เงินมาเก็งกำไรในตลาดทิวลิปนี่แหละค่ะ
ฟังดูเป็นการลงทุนที่เสี่ยงสุดๆ เลยนะครับ เหมือนเอาอนาคตไปแขวนไว้กับราคาดอกไม้เลยจริง
มันเสี่ยงมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าราคามันถูกปั่นขึ้นไปสูงเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงไปมาก จนถึงจุดที่ไม่ยั่งยืนแล้ว
ครับ
ในที่สุดเมื่อถึงจุดหนึ่ง ก็ไม่มีใครยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นอีกต่อไป ฟองสบู่ก็แตกดังโคะละ
โพะแหละ
ค่ะ ราคาหัวทิวลิปดิ่งเหวแบบไม่มีใครรับซื้อเลย คนที่ทุ่มเงินลงไปโดยหวังว่าราคาจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เนี่ย ก็ขาดทุนย่อยยับ หมดเนื้อหมดตัว ล้มละลาย
โห
สูญเสียบ้านช่องที่ดิน เศรษฐกิจของฮอลแลนด์ในตอนนั้นเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยไปพักใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
น่ากลัวมาก
บทเรียนสำคัญจากทิวลิปเมเนียก็คือ อันตรายของการเก็งกำไรที่แบบขาดการควบคุม ไร้เหตุผล ประกอบกับตลาดที่ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีหน่วยงานกลางคอยกำกับดูแล หรือไม่มีกลไกบังคับให้คู่สัญญาต้องทำตามข้อตกลงทำให้ออปชันในยุคนั้นเสียชื่อเสียงไปมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นบทเรียนเรื่องฟองสบู่แตกที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์การเงินเลย
น่ากลัวจริง ๆ ครับ แต่ถึงแม้จะเสียชื่อเสียงไปขนาดนั้น ออปชันก็ยังคงมีเสน่ห์ดึงดูดนักลงทุนอยู่ดีนะครับ เพราะคุณสมบัติเรื่อง leverage หรือการใช้เงินลงทุนน้อย แต่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนหรือขาดทุนได้สูง
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดเด็ดเลย
ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ชื่อเสียงที่ไม่ดีจากยุคทูลิปเมเนียก็ส่งผลให้เกิดการต่อต้าน แล้วก็ทำให้ออปชันถูกแบนในหลาย ๆ พื้นที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการสั่งห้ามซื้อขายออปชันในหลายประเทศในยุโรปเลยนะคะ รวมถึงญี่ปุ่น แล้วก็แม้แต่ในบางรัฐของอเมริกาเอง ที่น่าสนใจคือในลอนดอนประเทศอังกฤษ ถึงแม้จะเคยมีตลาดซื้อขาย call และ put option ที่ค่อนข้างเป็นระบบอยู่บ้างนะคะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด แต่ก็ถูกต่อต้านอย่างหนักจากความผันผวน การเก็งกำไรจนกระทั่งถูกประกาศให้เป็นสิ่งผิดกฎหมายไปเลย ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบแปด
โห ผิดกฎหมายเลย
ค่ะ แล้วการแบนเนี่ยกินเวลานานกว่าร้อยปีเลยทีเดียว สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจที่มีต่อเครื่องมือชนิดนี้ในยุคนั้นมาก
นานมาก แล้วจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรครับ ที่ทำให้ออปชันกลับมาได้รับความสนใจแล้วก็พัฒนาต่อได้
ๆ จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาค่ะ ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้องยกเครดิตให้กับนักการเงินชื่อรัสเซลเซจเลยค่ะ
รัสเซลเซจ
ค่ะ ท่านถือเป็นผู้บุกเบิกคนสำคัญที่เริ่มสร้างตลาด call แล้วก็ put option ในรูปแบบที่เรียกว่า over the counter หรือ โอ ที ซี ขึ้นมา
อ๋อ โอ ที ซี
ใช่ค่ะ ซึ่งหมายถึงการซื้อขายกันโดยตรงระหว่างคู่สัญญา หรืออาจจะผ่านนายหน้า โดยที่ไม่ได้มีตลาดกลางที่เป็นทางการเหมือนตลาดหลักทรัพย์ แม้จะยังไม่ใช่ตลาดที่มีมาตรฐานกลางนะคะ แต่ก็นับเป็นการพัฒนาที่สำคัญมากในยุคนั้นเลย
เขามีบทบาทอะไรอีกบ้างครับ นอกจากการริเริ่มตลาด โอ ที ซี
มีการเชื่อกันนะคะว่า Russell Sage เนี่ยเป็นหนึ่งในคนแรก ๆ เลย ที่พยายามทำความเข้าใจ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์เชิงราคา ระหว่างราคาของออปชันเอง ราคาของสินทรัพย์อ้างอิง อย่างเช่นหุ้น แล้วก็อัตราดอกเบี้ยในขณะนั้น
อืม
เขายังใช้หลักการที่เรียกว่า put call parity
Put call parity
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ ระหว่างราคา call กับ put option ที่มีลักษณะเหมือนกัน มาประยุกต์ใช้ในการสร้างสิ่งที่คล้ายๆ กับสินเชื่อสังเคราะห์
สินเชื่อสังเคราะห์
ราคาใช้สิทธิ์หรือ strike price ของสัญญา
โห ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าภายหลังเขาจะประสบปัญหาขาดทุนหนัก จากการเทรดลักษณะนี้จนต้องเลิกไปนะคะ แต่นับว่าเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยในการวางรากฐาน แล้วก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของออปชันในเชิงการเงินที่ซับซ้อนขึ้น
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งนะครับ แล้วตลาด โอ ที ซี ที่เขาบุกเบิกไว้ มันพัฒนาต่อไปอย่างไรหลังจากนั้นครับ
ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ก็เริ่มมีนายหน้าหรือ broker dealers เกิดขึ้นค่ะ พวกเขาทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ลงโฆษณาเพื่อหาทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายออปชัน แล้วก็จับคู่ธุรกรรมให้
ครับ
แต่กระบวนการทั้งหมดก็ยังค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เงื่อนไขต่างๆ ของสัญญา อย่างเช่น ราคาใช้สิทธิ์ วันหมดอายุ ก็ยังคงขึ้นอยู่กับการเจรจาตกลงกันเป็นรายๆ ไป ไม่ได้มีมาตรฐานกลาง
อ๋อ ก็คือยังไม่มีมาตรฐาน
ใช่ค่ะ ทำให้การหาคู่สัญญาที่ต้องการเงื่อนไขตรงกันเป๊ะๆเนี่ยเป็นเรื่องยาก ก็มีการก่อตั้งสมาคมนายหน้าขึ้นมานะคะ ชื่อว่า Put and Call Brokers and Dealers Association เพื่อพยายามสร้างเครือข่าย อำนวยความสะดวกในการจับคู่ แต่ก็ยังขาดมาตรฐานราคาที่ชัดเจนอยู่ดี ตลาดโดยรวมจึงยังขาดสภาพคล่องหรือ liquidity อย่างมาก คือซื้อขายเปลี่ยนมือได้ยาก
อืม
ถึงแม้ว่าปริมาณการซื้อขายจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ความไม่แน่นอนของสัญญา แล้วก็การขาดกฎระเบียบที่เข้มงวด ก็ยังทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ ยังคงมองตลาดออปชั่นด้วยความระมัดระวังอยู่ค่ะ
แสดงว่าตลาดออปชันก็ยังคงสภาพเป็น โอ ที ซี ที่ขาดมาตรฐาน ขาดสภาพคล่องอยู่อีกนานพอสมควรเลยสิครับ ทั้งๆที่มีคนพยายามจะพัฒนามันขึ้นมา
ใช่ค่ะ ตลาดออปชันยังคงอยู่ในรูปแบบ โอ ที ซี เป็นหลักไปอีกหลายสิบปีเลยค่ะ แม้จะมีความพยายามในการสร้างมาตรฐานบางอย่างขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังไม่แพร่หลาย สภาพคล่องโดยรวมยังต่ำมาก กิจกรรมการซื้อขายส่วนใหญ่ก็จำกัดอยู่ในวงแคบๆ นายหน้าในตลาด โอ ที ซี ก็มักจะทำกำไรจากส่วนต่างของราคาหรือ spread
อ๋อ ค่า spread
ใช่ค่ะ ระหว่างราคาที่ผู้ซื้อเสนอ bid กับราคาที่ผู้ขายยอมรับ ask ซึ่งเนื่องจากไม่มีโครงสร้างราคาที่เป็นมาตรฐานและโปร่งใส นายหน้าจึงสามารถกำหนด spread ที่กว้างและตามใจชอบเลย ทำให้ต้นทุนการซื้อขายสำหรับนักลงทุนค่อนข้างสูงค่ะ
และหน่วยงานกำกับดูแลอย่างกลตของสหรัฐหรือ เอส อี ซี เนี่ยเข้ามามีบทบาทในช่วงนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ หรือ เอส อี ซี ได้เข้ามาพยายามควบคุมตลาด โอ ที ซี อยู่บ้าง แต่จนกระทั่งถึงช่วงปลายทศวรรษ เก้าร้อยหกสิบ ตลาดออปชันก็ยังถือว่าไม่พัฒนาไปเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับตลาดการเงินอื่น
อืม
ๆ ความซับซ้อนของตัวสัญญา ราคาที่ไม่แน่นอน ซึ่งเกิดจากการต่อรอง แล้วก็การขาดตลาดกลางที่น่าเชื่อถือเนี่ยทำให้นักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่ ยังคงมองว่าออปชันเป็นเครื่องมือที่มีความเสี่ยงสูง แล้วก็ยังไม่น่าลงทุนอย่างจริงจังนักค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าตลาดออปชันอาจจะไปต่อได้ยากแล้วนะครับ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับ
จุดเปลี่ยนมันมาจากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงเท่าไหร่ค่ะ คือในปี หนึ่งเก้าหกแปด ตลาดซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในตอนนั้น คือ Chicago Board of Trade หรือ ซี บี โอ ที
ซี บี โอ ที
ค่ะ ประสบปัญหามียอดการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าลดลงอย่างต่อเนื่องเลย ทางผู้บริหารของ ซี บี โอ ที ก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์หรือแนวทางใหม่ๆ ที่จะช่วยสร้างการเติบโตให้กับองค์กร
ครับ
และหนึ่งในแนวคิดที่ตกผลึกออกมาก็คือ การสร้างตลาดซื้อขายออปชันที่เป็นทางการแล้วก็มีมาตรฐานขึ้นมาเป็นครั้งแรกค่ะ
และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตลาด Chicago Board of Options Exchange หรือ ซี บี โอ อี
ซี บี โอ อี ค่ะ
ก็ได้เปิดทำการอย่างเป็นทางการ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์อันยาวนานของออปชันเลยใช่ไหมครับ ที่มีการกำหนดมาตรฐานให้กับตัวสัญญาออปชันอย่างแท้จริง ทั้งเรื่องของขนาดสัญญา วันหมดอายุ ราคาใช้สิทธิ์ทำให้ทุกคนซื้อขายบนกติกาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
และยังมีตลาดกลางที่เป็นระบบมีความโปร่งใสเป็นธรรมในการซื้อขายด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ และพร้อมกันกับการเปิดตัวของ ซี บี โอ อี เนี่ย ก็มีการจัดตั้งหน่วยงานสำคัญอีกแห่งหนึ่งขึ้นมา นั่นคือ Options Clearing Corporation หรือ โอ ซี ซี
โอ ซี ซี
ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการชำระราคาและส่งมอบ หรือ Clearing House สำหรับทุกสัญญาออปชันที่ซื้อขายใน ซี บี โอ อี บทบาทของ โอ ซี ซี ก็คือการเข้ามาเป็นคู่สัญญากลางให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเลย ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเบี้ยวสัญญา โอ ซี ซี ก็จะรับประกันการปฏิบัติตามสัญญานั้นๆ
อ๋อ อันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ นี่เป็นการขจัดความกังวลเรื่องความเสี่ยงของคู่สัญญา หรือ counterparty risk ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของตลาด โอ ที ซี มาโดยตลอดเลย การมี ซี บี โอ อี และ โอ ซี ซี นี่แหละค่ะ คือจุดที่ทำให้ออปชันกลายร่างจากแนวคิดเก็งกำไรที่ดูเสี่ยงไม่น่าเชื่อถือ ให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเงินการลงทุนที่ถูกกฎหมาย มีมาตรฐานแล้วก็น่าเชื่อถือในสายตาของนักลงทุนทั่วโลก
ครับ
หลังจากที่แนวคิดนี้ถือกำเนิดขึ้นมากว่า สองพัน ปี นับตั้งแต่ยุคของเทลิสเลยทีเดียว ตอนเปิดทำการใหม่ๆนะคะ ซี บี โอ อี เริ่มต้นด้วยการอนุญาตให้ซื้อขายออปชันบนหุ้นแค่ สิบหก ตัวเท่านั้นเอง แล้วก็มีเฉพาะ call options ก่อนด้วยค่ะ
อ๋อ เริ่มจาก call ก่อน แต่ถึงแม้จะมีตลาดกลางอย่าง ซี บี โอ อี แล้วก็มี โอ ซี ซี คอยค้ำประกันแล้วเนี่ย ช่วงแรก ๆ หลังเปิดตลาดใหม่ๆ ก็น่าจะมีความท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมครับ อย่างที่บอกว่าเริ่มแรกมีแค่ call options บนหุ้นไม่กี่ตัว แถมการประเมินมูลค่าที่ยุติธรรมของ option ก็น่าจะยังเป็นเรื่องยากอยู่ ทำให้นักลงทุนอาจจะยังลังเลที่จะเข้ามาซื้อขายกันมากนัก
ใช่ค่ะ ช่วงแรกตลาดยังคงเผชิญกับปัญหาเรื่องสภาพคล่องอยู่บ้าง เพราะถึงแม้จะมีมาตรฐานสัญญามีตลาดกลางแล้ว แต่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนในตอนนั้นก็คือ แล้วราคาที่เหมาะสม หรือราคาที่ยุติธรรมของออปชันแต่ละตัวเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่
อืม ใช่ครับ
เกิดขึ้น
ครับ
นั่นคือการตีพิมพ์เผยแพร่แบบจำลองทางคณิตศาสตร์สำหรับการประเมินราคา options ที่เรารู้จักกันในชื่อ Black-Scholes Pricing Model
อ่า Black Scholes
ใช่ค่ะ ซึ่งคิดค้นโดยศาสตราจารย์ Fischer Black และ Myron Scholes ผู้ซึ่งต่อมาได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์จากผลงานนี้ ร่วมกับโรเบิร์ตเมอร์เทนที่ช่วยพัฒนาต่อยอดค่ะ
อ๋อ โมเดล Black Scholes ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนี่เอง แล้วโมเดลนี้มันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องการตั้งราคาออปชันได้อย่างไรบ้างครับ
ตัวโมเดล Black-Scholes เนี่ยได้ให้สูตรทางคณิตศาสตร์ที่สามารถคำนวณหาราคาทางทฤษฎี หรือ theoretical price ของ European Style Options ได้
European Style Options
ค่ะ คือออปชันที่ใช้สิทธิ์ได้เฉพาะณวันหมดอายุเท่านั้น โดยพิจารณาจากปัจจัยสำคัญสำคัญที่มีผลต่อราคาออปชัน ได้แก่ราคาปัจจุบันของสินทรัพย์อ้างอิง เช่น ราคาหุ้น ราคาใช้สิทธิ์ของออปชัน หรือ strike price ระยะเวลาที่เหลืออยู่จนกว่าออปชันจะหมดอายุ หรือ time to expiration อัตราดอกเบี้ยที่ปราศจากความเสี่ยง แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือความผันผวนหรือ volatility ของราคาหุ้นอ้างอิง
อ๋อ volatility นี่เอง
ใช่ค่ะ การมีสูตรนี้ทำให้นักลงทุนแล้วก็เทรดเดอร์ มีหลักยึดในการประเมินราคาออปชันที่ยุติธรรมมากขึ้น ลดความไม่แน่นอนลงไปได้มาก สร้างความมั่นใจให้กับผู้ร่วมตลาด แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลเลยนะคะ ต่อการพัฒนาของตลาดออปชันทำให้สภาพคล่องเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
พอมีทั้งตลาดที่เป็นมาตรฐาน มีหน่วยงานกลางค้ำประกัน แล้วก็มีโมเดลช่วยประเมินราคาแล้ว ตลาดออปชั่นหลังจากนั้นเติบโตไปอย่างไรต่อครับ
โอ้โห เติบโตเร็วมากแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
ก้าวกระโดด
ใช่ค่ะ เพียงแค่ปีถัดมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปริมาณการซื้อขายออปชันเฉลี่ยต่อวันใน ซี บี โอ อี ก็พุ่งสูงเกินกว่า ยี่สิบพัน สัญญาแล้วนะคะ
โอ้เยอะมาก
ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีการเปิดตลาดซื้อขายออปชันแห่งใหม่เพิ่มขึ้นอีก สอง แห่งในอเมริกา เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซี บี โอ อี ก็ได้เพิ่มจำนวนหุ้นอ้างอิงที่สามารถซื้อขายออปชันได้มากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเริ่มมีการนำ put option เข้ามาซื้อขายในตลาดอย่างเป็นทางการด้วย
อ๋อ พุทมาที่หลัง
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นตลาดออปชันก็ขยายตัวไปทั่วโลกเลย มีการเปิดตลาดในประเทศต่างๆ มากมาย และประเภทของสินทรัพย์อ้างอิงก็ขยายไปนอกเหนือจากแค่หุ้นแล้วนะคะ เช่นออปชันบนดัชนีตลาดหลักทรัพย์ ออปชันบนอัตราแลกเปลี่ยน ออปชันบนสินค้าโภคภัณฑ์เป็นต้นค่ะ
แล้วพอโลกเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ต ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบล่ะครับ มันส่งผลกระทบต่อตลาดออปชันอย่างไรบ้าง
การมาถึงของอินเทอร์เน็ต แล้วก็การซื้อขายออนไลน์ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วก็ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ถือเป็นการปฏิวัติวงการลงทุนอีกครั้งเลยค่ะ
ครับ
มันทำให้ออปชันแล้วก็เครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนอื่นๆ เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยสำหรับนักลงทุนรายย่อยทั่วโลก
ง่ายขึ้นมาก
ทำให้นักลงทุนรายย่อยสามารถเข้ามาศึกษาแล้วก็ซื้อขายออปชันได้ด้วยตนเอง
อืม
การเทรดออปชันออนไลน์จึงกลายเป็นที่นิยมอย่างสูง ไม่ใช่แค่ในหมู่นักลงทุนสถาบัน หรือนักเทรดมืออาชีพอีกต่อไป แต่ยังรวมถึงกลุ่มนักลงทุนรายย่อย หรือ retail traders ด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ เมื่อ สองพัน ปีก่อนนู้น ตอนนี้ออปชันกลายเป็นส่วนสำคัญมากๆ ของระบบการเงินโลกไปแล้วนะครับ และถ้ามองภาพรวมในปัจจุบันนี้ ตลาดออปชันมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
ปัจจุบันนี้ตลาดออปชันถือเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีสภาพคล่องสูงมากแห่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ มีสัญญาออปชันหลายพันรายการทั้งบนหุ้น ดัชนี อี ที เอฟ สกุลเงิน สินค้าโภคภัณฑ์ จดทะเบียนซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลกเลย
ครับ
ในแต่ละวันมีการซื้อขายสัญญากันเป็นจำนวนหลายล้านสัญญาเลยนะคะ
หลายล้าน
มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็กลยุทธ์ใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังคงเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่ท่าว่าจะชะลอตัวลงง่ายๆ เลยค่ะ กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญทั้งสำหรับการเก็งกำไร การป้องกันความเสี่ยง แล้วก็การบริหารพอร์ตการลงทุนสำหรับนักลงทุนหลากหลายประเภทเลยค่ะ
วันนี้เราได้ร่วมเดินทางย้อนเวลาสำรวจประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็น่าทึ่งของออปชันกันนะครับ จากแนวคิดเรื่องการจองสิทธิ์ใช้เครื่องหีบมะกอกของทาลีสในยุคกรีกโบราณ ผ่านยุคคลั่งทิวลิปที่ฮอลแลนด์ การถูกแบนในหลายพื้นที่ การบุกเบิกตลาด โอ ที ซี โดย Russell Sage จนมาถึงการปฏิวัติวงการด้วยการก่อตั้ง ซี บี โอ อี และ โอ ซี ซี แล้วก็การมาถึงของโมเดล Black Scholes สู่ยุคดิจิทัล ที่การซื้อขายทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว
ค่ะ
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าออปชันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่มีวิวัฒนาการซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยจริง
นี้ตั้งแต่ช่วงที่เฟื่องฟูสุดขีดในยุค Tulip Mania จนเกิดฟองสบู่แตก แล้วนำมาสู่การพยายามสร้างกฎระเบียบมาตรฐานต่างๆ ขึ้นมา มันก็น่าชวนให้ขบคิดต่อนะคะว่า
ครับ
ในโลกยุคดิจิทัลปัจจุบันที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเงินไปอย่างรวดเร็ว ทั้ง เอ ไอ Big Data หรือแม้กระทั่งแนวคิดเรื่อง Decentralized Finance วิวัฒนาการในอนาคตของ Options หรือเครื่องมือทางการเงินอนุพันธ์อื่น ๆ ที่มีความซับซ้อนเนี่ย จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรต่อไป
อืม น่าคิดครับ
จะมีนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เข้ามาสร้างโอกาส หรือในทางกลับกันจะมีความเสี่ยงรูปแบบใหม่ ๆ อะไรเกิดขึ้นอีก ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงในวันนี้ เหมือนกับที่เทลิสเองก็คงจินตนาการไม่ออกแน่ ๆ ว่า แนวคิดง่าย ๆ ของเขาในวันนั้น จะกลายมาเป็นตลาด ซี บี โอ อี ที่มีการซื้อขายสัญญากันวันละหลายล้านสัญญาในยุคของเรา
จริงด้วยครับ
นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามต่อไปค่ะ